เอาละครับผมเราก็อยู่กับCry of Fear นะครับ ตอนนี้ก็เต็มตัว สมมุติถ้าใครจะเล่นนี่ก็สามารถโหลดฟรีได้ใน Steam นะครับผม เขาเปิดโหลดฟรีเราก็จะเล่นแบบ เราเป็นคนที่กลัวผีมากนะ easy ครับ นะ เป็นการกรีดกรารวีไว้กระตู้ฮูที่น่ากลัวมากเลยนะครับสำหรับเกมนี้ โอ้ ตื่นขึ้นมาฮึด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  ตื่น Introduction อ๋อ
I've always felt alone.
Intro
My whole life, my whole life, for as long as I can remember. I don't know if I like it or if I'm just used to it. But I do know this.
โอ้ยไม่เสียมันกระตุกอ่ะ
Being lonely does things to you. And feeling shit and bitter and angry all the time just eats away at you.
โอ้ เฮ้ย แมวเหมียว แมว แล้วถนนแม่ง โอ้โห เจมมาเชนขายไวแซน อ๋อผมลืมบอกว่าตัวเกมตัวนี้เป็นตัวเกม stand alone นะครับ มันไม่ต้องพึ่ง Half-Life แล้วนะ โอ้โห ปูนปูน บรรยากาศโคตรน่ากลัว เหี้ย โอ้โหยังตกใจแม้ทั้งโลโก้ อีห่า เมื่อไหร่มันจะให้กูเล่นวะเนี่ยฮะ โอ้ยอีกนานไหม นี่ก็เป็นตัวเอกของเรานะครับผม ใส่ฮูดซะด้วย แล้วมึงนั่งมาคนเดียวมึงไม่วิวหรอวะ อ้าวปวดตาเลยมึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแม่งโหลดอะไรของแม่งอีกวะ ช่วยฉันด้วย
Oh, shit.
โอ้ชิต
What happened?
ไซมอนหรือซิมมอนวะ ซิมมอนแล้วกัน โอ้โห โอ้โห ลุงกูช่วยไม่ได้โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยครับ นะ ไปเจอพี่อ้าวไอ้ลุง โอ้โห ยิมมันทับกระบาลลุงแล้วไม่ใช่เหรอ วงแปก เละ Wake up เตือน โอ้ย เฮีย ยังหลอน คิดดูกันนะตอนหนังสือยังหลอนให้สัตว์อะไรวะ แม่ อ๋อแล้วให้กูไปประตูไหนกูไปประตูนี้ I hate you มึงเกลียดกูเรื่องอะไร ทำไรมึง ไปประตูไปเรื่อย โอ้โหมีศพคนครับ ลงเลยลงเลยพ่อหนุ่มลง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 ไงวะ ลงไปข้างล่างดิลงลง ลงไงวะอ๋อนี่ เรียบร้อย อุ้ยเฮีย เฮีย เฮียอะไรวะ กูไปแล้วสัตว์ เฮีย โอ้โหโคตรน่ากลัวท่านผู้ชม กูข้ามหน้าต่างไปไงวะ เนี่ยกูไปไงเนี่ย อีเหี้ย เนาะ อะไรวะ กูไปไงวะ บอกกูที นั่งไงวะนั่งไงวะ โอ้ยสัส ไม่เป็นไรกูไปทางนี้ก็ได้วะกูอินดี้ โหแม่งยังหลอนน่ะ อีห่านั่นเนี่ยโผล่มาไงวะ เดี๋ยวนะ มันโดดไงแหวะ มันโดดแล้วมันไปไม่ได้ อ๋อนี่ เฮ้ย เชี่ย Jesus ตัวอะไรวะ โอ้โห กูถ่ายแม่งทุกมุมมาตอนนี้ กูไปแล้วอย่า ไอ้คนนั้นกูไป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  โอ้ยจบเกมเลยครับ